อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งรอเซนฟรีไม่ได้แล้ว เมื่อลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาในการล่าตัวเกฮีในตลาดหน้าหนาว หลังเรลนี่เจ็บหนักในครั้งนี้ ลิเวอร์พูลนำทัพสี่ทีมฟอร์มโหดชนะรวดในลีกใหญ่ของยุโรปนะ อะไรยังไงฟานไดยืนหนึ่งจอมเคลียร์บอลพรีเมียร์ลีกห้านัดแรกในครั้งนี้ อะไรยังไงอีซักรับดีใจที่ทำประตูให้กับพนักของฝั่งลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์เกมที่ทีมชนะได้รับผลการแข่งขันที่ต้องการในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องทบทวนแผนในการเสริมทัพเมื่อนักของฝั่งโจวานนี่ เบรโอนี่เจ็บหนักและก็พักยาวหลายเดือนและก็เปิดโอกาสให้ชื่อของมาสเกฮีกลับมาอยู่ในลิสต์ล่าสุดกันอีกครั้งตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ โดยกันนี้นักข่าวจากเบนเจคอบนะฮะรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเองนั้นกำลังพิจารณาในการปรับแผนตลาดนักเตะและก็อาจจะเดินหน้าในการล่าตัวมาสเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้หลังจากที่โจวานนี่เลโอนี่ได้รับดาวรุ่งเพิ่งจะย้ายมาจากคณะของฝั่งปารามาเมื่อซัมเมอร์ในศึกเจ็บ เอ ซี แอล ต้องพักยาวหลายเดือนในครั้งนี้เลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้หงส์แดงลิเวอร์พูลเกือบจะปิดดีลเกฮีในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าดีลล่มลงไปเนื่องจากว่าพาเลซนั้นหาตัวแทนไม่ทันทำให้อาร์เน่ สล็อตกุนซือหงส์ต้องใช้ขุมกำลังที่มีอยู่ต่อไป เลโอนี่ในวัย สิบแปด ปีเพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์และก็ถูกวางเป็นหนึ่งในสี่กำลังหลักตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเคียงข้างกับเฟอร์จิล ฟานไดค์ อิบราฮิมา โกนาเต้และก็โจโกเมชแต่การอาการบาดเจ็บในครั้งนี้นั้นทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเหลือทางเลือกเพียงแค่สามรายเท่านั้นโดยเจคอบเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาคุยเรื่องเกฮีตลาดหน้าหนาวแต่ว่าปัญหาก็คือเ, เกฮีเองนั้นไม่แน่ใจแต่ว่าจะย้ายกลางฤดูกาล โดยเฉพาะปีที่มีฟุตบอลโลกเขาอาจจะได้อยากได้ความมั่นคงอีกทั้งยังสามารถจะรอย้ายฟรีซัมเมอร์เพื่อจะเรียกค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นได้อีกด้วยจากแผนเดิมหลังจากที่พลาดในการคว้าตัวจากหลายสื่อรายงานตรงกันเลยนะว่าลิเวอร์พูลเองนั้นจะไม่กลับมาล่าลายเซ็นของเกฮีกันอีกครั้งตลาดหน้าหนาวแต่ว่าจะรอเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่จากการสถานการณ์ปัจจุบันที่เหลือของเซนเตอร์แบ็กอาชีพเพียงแค่สามคนอาจทำให้ลิเวอร์พูลถูกต้องปรับแผนในการเสริมทัพกันอีกครั้งในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยเกฮีเหลือสัญญากับพาเลซอีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนและก็จะรับค่าเหนื่อยปัจจุบันอยู่ที่ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมเขาสามารถที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างชาติได้ทันทีแต่หากว่าลิเวอร์พูลต้องการแก้ปัญหาด่วนอาจจะต้องยอมจ่ายค่าตัวเพื่อจะดึงเขาเข้ามาเสริมแกร่งก่อนเวลาในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาละยังไงเมื่อหลังจากที่เปแอสเชพ่ายมาร์เซย์ในเลอคลาสสิกเหลือเพียงแค่ สี่ ทีมของยุโรปที่ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมลีกของลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด นาโปลี และก็บาเยิร์นก่อนช่วงสุดสัปดาห์นี้มีคิวเจอกับบิ๊กแมตช์ในการทดสอบในครั้งนี้หลังจากที่เปแอสเชสะดุดพ่ายมาร์กเซย์ในศึกเลอคลาสสิกฉบับดีเลย์เมื่อคืนวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาทำให้เวลานี้เหลือเพียงแค่ สี่ ทีมจากลีกใหญ่ของยุโรปที่ยังคงรักษาสถิติชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมลีกได้แก่เรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล นาโปลี และก็บาเยิร์นมิวนิกซึ่งรายละเอียด สี่ ทีมไร้พ่ายในครั้งนี้เป็นต่อไปนี้เรอัลมาดริดชนะรวด หก นัดยิงไปแล้วรวม สิบสาม เสียไปเพียงแค่ สาม ประตู นัดล่าสุดก็บุกไปถล่มเบรบันเต้ สี่ต่อหนึ่ง เกมต่อไปมาดริดนั้นจะไปเจอดาร์บี้เยือนแอตเลติโกมาดริดในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน ต่อมาจะเป็นลิเวอร์พูลฟอร์มร้อนแรงสุดขีดคว้าชัยไป ห้า นัดรวดบนเส้นทางป้องกันโทรฟี่พรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเชือดเอเวอร์ตันไป สองต่อหนึ่ง รอเยือนคริสตัลพาเลซในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งน่าจะสนใจเพราะว่าพาเลซเองนั้นเคยหยุดพวกเขาได้จาก สอง เกมที่เสมอติดต่อกัน คือปิดซีซั่นก่อนบวกคอมมูนิตี้ชิลด์ในครั้งนี้ ต่อมาจะเป็นนาโปลีแชมป์เก่าซาเรียอาชนะไป สี่ นัดรวด แต่สุดสัปดาห์นี้ต้องเจอบิ๊กแมตช์ในการเยือนเอซีมิลานวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถือเป็นบททดสอบหนักจริงๆในครั้งนี้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่าบุนเดสลีกายังคงเหนือชั้น ชนะรวด สี่ นัด ยิงกระจายรวมแล้ว สิบแปด ประตู เสียเพียงแค่ สาม นัดถัดไปเจอโปรแกรมเบากว่าใคร พบกับแวนเดอร์เบรเมนในบ้าน วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน แม้ว่าทั้ง สี่ ทีมยังคงรักษาสถิติชนะรวดอยู่ แต่สัปดาห์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล และก็ทางด้านของฝั่งนาโปลีที่ต้องเจอกับโปรแกรมหิน ขณะที่บาเยิร์นเองนั้นก็ถือว่ามีภารกิจเบาที่สุดแล้ว ในการเปิดรังรับเบรเมนในครั้งนี้ เอาละยังไงเฟอร์จิล ฟานไดค์ประกันหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้เปิดเป็นนักเตะนะฮะที่สกัดบอลออกจากพื้นที่อันตรายได้มากที่สุดจำนวน สี่สิบหก ครั้งในการเล่นพรีเมียร์ลีก ห้า นัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ขณะที่มาร์กอสเซเนซี่กองหลังของบอร์นมัธตามมาเป็นอันดับที่สองเคลียร์บอลออกจากพื้นที่อันตรายได้ทั้งสิ้น สี่สิบห้า ครั้ง และก็เชฟวันเดอร์เบิร์กอดีตกองหลังลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับเบรนฟอร์ดมาอันดับที่สามด้วยจำนวน สามสิบเก้า ครั้งโดย สิบ นักเตะเคลียร์บอลมากที่สุดพรีเมียร์ลีก ห้า นัดแรกในครั้งนี้ อันดับที่หนึ่งจะเป็นเฟอร์จิล ฟานไดค์ ลิเวอร์พูล สี่สิบหก ครั้ง มาร์กอส เซเนซี่จากบอร์นมัธ สี่สิบห้า ครั้ง เชฟวันเดนเบิร์กจากเบรนฟอร์ด สามสิบเก้า ครั้ง โยอาคิม อันเดอร์เซนจากฟูแล่ม สามสิบเก้า ครั้ง เจมส์ทาครอฟสกี้จากเอเวอร์ตัน สามสิบแปด ครั้ง ฮามัส เอ็กดาวจากเบิร์นลีย์ สามสิบเจ็ด ครั้ง โจ โบรดอนจากคณะของบริด สามสิบหก ครั้ง มาซิม เอสเตฟจากเบิร์นลีย์ สามสิบห้า ครั้ง ไมเคิลคีนจากเอเวอร์ตัน สามสิบห้า ครั้ง และก็ยานพอล ฟานเชเคนจากไบรตัน สามสิบสาม ครั้งในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้อเล็กซานเดอร์อิซักซัดประตูแรกในนามนักเตะลิเวอร์พูลได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยในเกมรอบสามของศึกคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบห้า นัดเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาโดยผลงานในครั้งนี้ทำให้เจ้าตัวนั้นรู้สึกดีใจที่ได้เริ่มทำอะไร กลับให้กับต้นสังกัดใหม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วโดยอิซักได้กล่าวทางทาง ไอ ที วี Sport บอกว่าดีใจที่ได้กลับมาลงสนามกันอีกครั้งดีใจที่ได้ทำประตูแรกให้กับทางทีมทำประตูแรกให้กับทางที่นี่แอนฟิลด์แถมชนะทำทีมชนะด้วยและเป็นค่ำคืนที่เรียกว่าดีจริงๆเลยนะผมเองนั้นได้ทำประตูได้ไวกว่านี้มันเป็นหน้าที่ของกองหน้ามีการยิงพลาดบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็สามารถทำประตูได้สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือปล่อยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นให้ไปแล้วและก็เตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปส่วนเรื่องของอูโกเอกิติเก้โดนใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงในเกมนี้นั้นเพราะดันไปถอดเสื้อใส่ฉลองกองหลังในการทำประตูอันนี้ทางอิซักก็เข้าใจว่ามีบ้างที่นักเตะจะต้องลืมไปแต่ว่าตนเองมีใบเหลืองติดตัวอยู่ด้วยผมว่าเขาคงไม่ทันรู้ตัวนะว่าทำแบบนั้นถอดแล้วและจะโดนใบเหลืองบางครั้งเวลาที่คุณทำประตูคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนั่นว่ามันน่าเสียดายเป็นอย่างมากอิซักได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ อารัยังไงโหดมากเลยนะเมื่อสองโปรแกรมลิเวอร์พูลหกนัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นบทพิสูจน์ในการป้องกันแชมป์ซึ่งหงแดงลิเวอร์พูลเตรียมเจอโปรเจกต์ยากในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากนี้หกนัดถือเป็นบททดสอบป้องกันแชมป์เจอทั้งแมนยูเชลซีและก็แมนซิตี้ปัจจุบันลิเวอร์พูลชนะห้านัดรวดเก็บทั้งหมดสิบห้าแต้มเต็มเป็นหนึ่งในสองทีมกับคริสตัลพาเลซที่ยังคงไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ทั้งคู่มีคิวพบกันในช่วงสัปดาห์นี้ โดยโปรแกรมลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษหกนัดต่อไปนั้นก็จะมีเยือนคริสตัลพาเลซ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเยือนเชลซี สี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเหย้าเจอแมนยูวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเยือนเจอเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบหก ตุลาคม เวลาตีสองนาฬิกาเหย้าแอสตันวิลล่าวันที่ สอง พฤศจิกายนเวลาตีสามนาฬิกาและก็เยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ เก้า พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หากยังไงเมื่อเฟเดริโก เกียซ่ายังคงมุ่งมั่นอยากจะลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลพร้อมสู้แย่งตำแหน่งภายในทีมหลังจากที่สภาพความฟิตของร่างกายดีขึ้นในฤดูกาลนี้ซึ่งแนวรุกชาวอิตาเลียนลงเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เป็นแล้วเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่ นาทีจาก หก เกมขณะที่ฤดูกาลปัจจุบันล่าสุดได้รับโอกาสในการลงสนามเกมชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ศึกคาราบาวคัพรอบสามและก็ทำผลงานยอดเยี่ยมจัดไปสองแอสซิสต์จนได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ในครั้งนี้โดยแข้งในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้กล่าวบอกว่า ผมเองสามารถเล่นได้มากกว่านี้ในการแข่งขันในครั้งนี้ แต่ผมอยากจะแสดงให้ผู้จัดการทีมได้เห็น ว่าผมสามารถเล่นได้มากกว่านี้ในเกมพรีเมียร์ลีก ผมเองรู้สึกดีขึ้นมากในแง่ของสมรรถภาพร่างกาย และผมคิดว่าปีนี้ผมได้ลงเล่นมากกว่าปีที่แล้วรวมกันซะอีก มันยากมากเลยนะ ไม่ค่อยได้ลงเล่นด้วย แต่ผมก็ไม่คิดว่าผมจะอยู่ในระดับที่โค้ชต้องการจะให้ผมเล่น แต่ผมเข้าใจการตัดสินใจของเขา ปีนี้มันแตกต่างออกไป ผมเองก็รู้สึกดีขึ้นทั้งร่างกายและก็จิตใจ โค้ชเห็นสิ่งนี้และให้โอกาสผมมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ